ไพรวัลย์ตอบกลับแบบทันท่วงทีหลังน้าเน็กไลฟ์สดขอโทษ ความคืบหน้าหลังจากน้าเน็กได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษและชี้แจง ทิดเอกไพรวัลย์ก็ได้ออกมาตอบกลับคำขอโทษอย่างทันที ระบุว่าจากก้นบึ้งของหัวใจ ผมยังเคารพและนับถือน้าเสมอนะครับ ขอบคุณน้ามากนะครับที่มีพรหมวิหารธรรม ธรรมะสำหรับผู้ใหญ่ ขอบคุณที่กล้าหาญกล่าวคำสัตย์ ขอบคุณที่มอบความเป็นธรรมคืนให้กับผม เรื่องนี้ผมซึ้งใจมากๆ ขอบคุณน้ามากนะครับที่ให้เกียรติผมได้ร่วมวงเสวนาเดียวกันกับน้า ขอบคุณที่ให้ประสบการณ์ ซึ่งผมไม่เคยได้รับในฐานะคนทำสื่อ ขอบคุณน้าสำหรับแก้วเยติสลักชื่อที่ผมได้รับจากการเป็นพิธีกรในรายการนินทาประเทศไทย ทุกอย่างที่ผมได้รับจากการทำงานกับน้า แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันล้ำค่าสำหรับชีวิตของผมเป็นอย่างมากครับ สุดท้ายหากมีโอกาสได้พบกันครั้งหน้า ผมขออนุญาตกอดน้าสักครั้งนะครับ ขออนุญาตกอดชดเชยจากครั้งที่แล้ว ซึ่งผมตั้งใจแต่ไม่ได้ทำมัน เคารพและนับถือน้าเสมอ ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ